สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ก็มาอยู่กันในหมากรุกเกมเร็ว3นาทีบวก2วิ จะเป็นเกมเดือดๆนะที่แบบไวมากนะช่วงนี้ก็พยายามฝึกอยู่เพราะว่าจะไปลงแข่ง ผมจะไปลงแข่งนะทุกคน บอกไว้ก่อนบอกไว้เลยว่าจะไปลงแข่ง กินเปรี้ยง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  ตานี้เหลือไว้ก่อนนะ เหลือไว้ก่อนเหลือเขาแทงสูง หลบ จากนั้นก็ขึ้นเบี้ย เขาไล่ถอย โอ้โหหมากมันแทบจะแบบอยู่ในสายเลือดบอกเลยนะ หมากรุกตาเนี้ยแทบอยู่ในสายเลือด ทิมเบี้ย เขากิน เรากิน เขากิน เรากิน น่าจะไปได้นะ น่าจะทิมแบบนี้น่าจะดูดีอาจจะเป็นตาเดิน best move นะครับตานี้ น่าเป็นตาเดิน best move กินพุพะพุพะแลกต่อไป เหมือนบังคับแลกเรือเลยปะ ไม่แลกอ่ะ เก็บไปเล่นดีกว่า <laughs> ไม่อยากแลกอะทุกคน ผมยิงอะ แต่ยอมรับจริงนะหมากรุก skin เนี้ยสวยนะ skin นี้สวยจริงแต่ไอฝั่งสีฟ้าผมว่ามันเดินแอบเดินยากนิดหนึ่งอะ ฝั่งสีฟ้าผมว่ามัน ตัวหมากมันคล้ายกันอะมันคล้ายกันเกิน โอ้ย อะไรวะน่ะ ง้างหมากรอแล้วมา ถ้าพี่อยากเกิดก็เปิดมา ถ้าพี่อยากเกิดก็เปิดมา ถ้าพี่อยากเกิดก็เปิดมาอีกมาอยากเกิดก็เปิดมา ถ้าผมกินกินกิน ผมว่าผมเดินเรือตานี้ดู make sense กว่าเอาเม็ดมาทิ่มตรงนี้ดีกว่า เขาต้องแลกเม็ดผมแล้วจากประสบการณ์ ไม่วะ เขาไม่เดินอย่างนั้น หลบ <laughs> มาอีกสักลำสิ กินครับ เอาแลกเรือเหรอ เดินตัวไหนดีวะเนี่ย ตัวนี้น่าจะดีนะ โคนก็มีประเด็น แจกไปเลยไหมแจกโคนม้าเขาหลุดอยู่ แจกโคนไปเลย บุกแหลกแล้วแจกโคน มันเกร็งจริงนะเนี่ยหมากรุกสายฟ้าแบบนี้หมากรุกเกมเร็ว <laughs> มันเกร็งจริงนะเนี่ย ใครได้ลองเดินแล้วจะติดใจนะ กินครับ ต่อ เขาน่าจะยกม้ามาหรือเปล่าไม่นะเขาทำอะไร เราก็กินนะกินของเราไปเรื่อยๆ เอ้าเขายุกเราปิดจบแล้วเขาเป็นรองแน่นอนชัดเจน เฮ้ยอะไรวะน่ะ ม้ามันผูกอยู่ อุ้ยชิบอะไรวะน่ะ ตึงเลยนะ <laughs> ตึงอยู่เหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน อยู่กันในเกมโหมดท้าดวลนะครับโหมดท้าดวลเนี่ยก็จะเป็นเกมที่แบบ มีเวลาให้เรา5นาทีแล้วโดยไม่บวกเพิ่มนะแล้วเราก็ต้องแบบเล่นภายในเวลา5นาทีนั้นให้จบนะครับ มันจะไม่เหมือนโหมดเกมเร็วแต่มันคือโหมดเกมที่เร็วมาก สำหรับใครที่เดินโหมดนี้มันก็ต้องแม่นเป็นพิเศษนะ แม่นกว่าปกติแล้วก็ต้องเดินเร็วอยู่ตลอดเวลานะครับห้ามกระตุกห้ามค้าง ห้ามแบบเฮ้ยโหตานี้แม่งไม่ใช่ว่ะอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะบอกเลยโหมดเนี้ย เราจะไปด้วยรูปหมากรูปหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากนะ คือโคนกัดเม็ดนะครับ เราจะเดินโคนกัดเม็ดใส่คู่ต่อสู้แต่ว่า เขาไม่ให้ความร่วมมือเลยวะ เราต้องยำม้าไว้ก่อน จากนั้นก็แก้เบี้ยตัวนี้นะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ต้องแทงบล็อกอย่างเดียวนะต้องบล็อกไม่ให้เขาแทงไล่ม้า ตำแหน่งนี้ผมว่าเขาน่าจะเป็นรองแล้วล่ะ ค่อนข้างชัวร์นะน่าจะเป็นรองแล้ว เดี๋ยวผมเหลืออัดเบี้ยสุนทราภรณ์ไปสักตัวหนึ่งเดี๋ยวนะถ้าผมอัดเบี้ยจริง ผมกินกินกินอ๋อไม่ได้อะไรนี่หว่า คือถ้าม้าเขาไม่อยู่ตอนนี้อาจจะอัดเบี้ยสุนทราภรณ์เข้าไปสักดอก เราจะแทงไล่เม็ดเขานะตามแผน นี่ตามแผน นี่เป็น structure ที่ ชอบมากแทงไล่เม็ดเดี๋ยวก็แทงค้ำเม็ดนะคือเรายังไม่กินเม็ดเขาหรอกเราเอาเบี้ยสูงให้มันแบบ ให้มันรำคาญหัวใจเขาเล่นก่อน ค้ำเข้าไป ฟึบฟึบ กินกินกิน กินเขาควรกินกินเขาเอา โคนกินเราเอาเม็ดตำ โอเคผมว่า จังหวะนี้ต้องกินนะครับ ตำคือถ้าเขากินมาตรงนี้เราหงายเบี้ยไงแน่นอนเขาต้องใช้โคนกินแน่เราเอาเม็ดตำแล้วก็ตำอีกสักที ตำ2ทีเลยอาจจะตำทีนึงหรือตำ2ทีก็ได้แล้วแต่เราแต่ โคนตัวนี้อยู่ไม่สวย เดี๋ยวหาตำอีกทีนึง คือถ้าเขาพยายามที่จะแทงเบี้ยเข้ามาเป็นเบี้ยคู่เราจะตำอีกทีนึง เราจะรีบตำเลย <laughs> เอาไม่ทันเว้ยเวรกรรมถ้าไม่ทันก็เคลียร์เบี้ยก่อนแล้วกันนะ เคลียร์เบี้ยก่อน <laughs> set zero กันก่อน เพราะถ้าเข้ามาเป็นเบี้ยคู่ไม่ได้นะเบี้ยคู่มาเดี๋ยวเดือดร้อนชีวิตชีวายวอด เคลียร์เบี้ยก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากันใหม่ ถอยรออะไร ยังไงผมไม่เคลียร์เบี้ยได้ตรงนี้ยังไงก็เป็นแท่น แม้เขาจะเดินอะไรนะแล้วแต่เขาเลย อ้อนแน่จะมีตาลุกคาด ใจเย็นพ่อหนุ่ม หลบก่อนนะครับ มีตาลุกคาด ต้องระวังนะม้าเดินพลิ้วเข้ามานี่ผมแบบกลัวทุกครั้งนะบอกเลย เดินผูกก่อนแล้วนะผูกก่อน ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ผูกไปก่อน เขาน่าจะต้องหลบขุนแล้วแหละนะ อย่าไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยมันไม่ดี ตานี้ไหมได้ไหม เหมือนโคนจะฟรีนะแต่ไม่ฟรีเราไปลุกใส่โคนเขาก่อนปั้ง มันดูรุนแรงมากเลยครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ ค่อยคิดกันต่อว่าเราจะบุกยังไงดีอย่างน้อยมันได้ตาลุกละ เขาต้องคิดละตาเนี้ยบอกเลยยังไงก็ต้องคิดร้อยเอาบาทเดียว ยังไงต้องเสียเวลา กินโคนเขาเรือกิน เราเดินโคนเขาเปิดลุก มั่วๆแล้วเนี่ยอันนี้เริ่มมั่วแล้ว เริ่มมั่วแล้ว มาแบบไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วตอนนี้ <laughs> คือเรือผมไม่หลุดเพราะว่าขุนผมผูกเรืออยู่ผมเลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ บุกมาเถอะพี่บุกมาเลย แต่ตอนนี้ม้าพี่มีประเด็นแล้วแน่นอนนะม้าเขามีประเด็นนะ ม้ากับเรือม้า2ตัวเรือ1ลำมีประเด็นแน่นอนตอนนี้ ถ้าให้เดานะให้เดาเขาอาจจะแบบแทงเบี้ยไล่ม้าหรือเปล่าครับ เพิ่มประเด็นถ้าเพิ่มประเด็นแบบนี้ม้าผมยืนตรงกลางนะผมเอาม้าไปวางตรงนี้แน่นอน แต่ อย่างหนึ่งในเกมนี้นะที่ผมไม่ชอบแล้วผมพูดเลยนะ GM ดูอยู่นะผมพูดเลย ผมไม่ชอบ skin นี้ว่ะผมดูตัวหมากยากชิบเป่งเลยว่ามันเป็นเบี้ยคว่ำหรือเป็นเบี้ยหงายผมไม่ชอบ skin หมากตัวนี้เลยผมแพ้มา2เกมแล้วคนที่ใช้ skin หมากเนี่ย เพราะผมดูไม่ออกมันคือเบี้ยอะไร เอาแล้วอีกฝ่ายมันไม่เดินแล้วเหรอครับเนี่ย หายไปเลยนะครับเนี่ย หายจริงจังนะเนี่ย เบื่อมากเลยเวลาแบบ อะไรอ่ะคือ สู้ไม่ได้ก็ยอมเนี่ยผมก็ยอมนะผมไม่ทิ้งอย่างนี้นะ อันนี้น่าเกลียดมาก เรากด เดิมพันเลยไหม กำลังจะบอกว่าจะได้เหรียญเพิ่ม <laughs> จะกดเดิมพันเพิ่ม <laughs> เดิมพันเหรียญ โอเคเขาหยุดเขาพอนะก็คือจบเท่านี้นะครับ